โรงเรียนบ้านโคกสะอาดประชาราษฎร์รังสรรค์ ขอนำเสนอวิถีชีวิต เกษตรพอเพียงการลงแขกเกี่ยวข้าวครับ ความเป็นมาของอาชีพชาวนานะครับมันก็เป็นอาชีพที่ เป็นกระดูกสันหลังของชาติครับเป็นอาชีพที่ดูแลคนไทยทั้งประเทศนะครับ มีขั้นตอนในการเฮ็ด พอสมควรครับ ตั้งแต่เดือน 6ฝนตกลงมานะครับเดือน 6ฝนตกลงมาหลังจากนั้น จะมีการ แหกหน้า แล้วก็มีการนำสิ่งไปสังเวยเซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทางก็คือผีตาแหก ปูตาแหกบางบ้านเอิ้นจะเอิ้นปูตาแหกนะครับเพื่อจะได้ปกป้องรักษา ทุ่งนาเขาของเฮาให้ได้ผลผลิต ได้งอกงาม หลังจากนั้นสิมีการ ไถหุดหน้า เพื่อที่ กบดิน กบ วัชพืชต่างๆเพื่อเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นธาตุอาหารของเขาครับให้เขาเจริญงอกงาม หลังจากนั้นจะการไถวาน กาตกกาเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีการไถดำ พอดำเสร็จเขาเจริญงอกงามออกดอกออกดวง ที่มีการ เก็บเกี่ยวผลผลิต นำเขายุ่งเขาช้าง เพื่อเก็บไว้เป็นอาหารการเก็บเกี่ยวนะครับการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อที่เก็บรักษาไว้เป็นอาหารนั้นก็ที่มีการ ลงแขกนี่คือ ประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆของคนอีสานเฮาเพื่อตุ้มพี่ตุ้มน้องโฮมพี่โฮมน้องมาซอยกันในการ เก็บเกี่ยวเพื่อให้ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้รวดเร็วยิ่งขึ้นหลังจากเสร็จ เจ้าหนึ่งไป จะมีการเก็บเกี่ยวเป็นรายได้ไปหลังจากซอยผู้นั้นผู้นี้แล้วก็จะเคลื่อนไปซอยอีกผู้หนึ่งอีกจนกว่า จะเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ ในชุมชน ครับ สำหรับการลงแขกเกี่ยวข้าวนั้นเจ้าภาพที่ไปเอิ้นพี่เอิ้นน้องไปหาพี่หาน้องมาซอยในการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ โดยที่เจ้าภาพ ที่บ่ได้จ่ายค่าตอบแทนแต่จะตอบแทนน้ำใจโดยการเลี้ยงข้าวปลาอาหารอาจจะเป็น อาหารเที่ยงอาจจะเป็นส้มตำตำบักหุ่งลาบเป็ดลาบไก่ลาบงัวนะครับ ตอนแรกมาอาจจะมีข้าวต้มขนมตอบแทนให้กับ ผู้ที่มาซอยแรงงานพี่น้องโฮมบ้านที่มาซอยแรงงานด้วยครับหาพี่หาน้องเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับวันนี้ก็ที่เอาข้าว ประมาณเก็บเกี่ยวประมาณ6 กรัม6 กรัมประมาณ6 กรัมเป็นมันมัดว่างไว้โดยมี ใส่ปอฟางบ่ได้ใส่ปอฟางบ่ได้ใส่ตอกแต่ใส่ ตัวของมันเองก็คือใส่ต้นเข่า สีเกี่ยวประมาณค้นต้นไว้สำหรับมัด ตากแดด ประมาณ 2-3 แดดให้เขาแห้งหลังจากนั้น กะสิมัด เขาเรียกว่ากู้เข่ากู้เข่าแล้วก็สิไปตั้งเป็นล้อมเข่า ตั้งเป็นล้อมเข่าไว้สำหรับตีเนาะ หลังจากมัดเข่ากู้เข่าแล้วก็เอาขึ้นไปล้านล้านนั้น ทำด้วยขี่งัวขี่ควายท่าปูเพื่อที่ไม่บ่ให้เศษดินเศษหยังมันฟุ้งกระจายหลังจากนั้นจะตั้งเป็นล้อมเข่าว่างเป็นระเบียบอย่างสวยงาม วันนี้พี่เขาสาธิตให้ดูคนที่ทำเป็นใช่ไหมล่ะ คนที่ไม่เป็นก็ไปลองดู สามารถเปลี่ยนกันเกี่ยวได้ เลย เกี่ยวไปเบียร์ไปลองดู
โอ้ฝั่งลำน้ำโขง ยามเมื่อแลงค่ำลงสาวเจ้าคงหลงเล่นตามท่า สาวเจ้าคงสิเพลินหนักหนา คอยหรือมาคอยท่าสาวเจ้าอย่ามัวหลงลอย คืนจากโค้งเถิดนา มาเฝ้าคอยขวัญตาน้องอย่าช้าเพราะเฮาเฝ้าคอย โค้งพาใจคอยนี้เลื่อนลอย เกรงฮักเฮาจะปล่อยไหลล่องลอยบอกกลับคืนมา โอ้หนอแม่สาวฝั่งโขง คอยหรือหลงคอยเจ้า หากสาวเจ้านั้นหนักหนา ขอให้สาวเจ้าโปรดเมตตา เพียงตอบคำฮักมา ขวัญตาเจ้าอย่าเอียงอาย คอย จากสาวฝั่งโค้ง นอนหลับตาบ่ลงคิดพะวงสาวเจ้า
ชูนะชูนะ
นาย
ผมอยากอยู่ใส่ป่ะ
แม
ผมอยากบอกว่าลงมาหาก่อน
้นได้สาวเจ้ามาแนบกายคอยสิตายบ่ว่า นอนคอยท่าภาวะแต่กอดหมอ
เกษตรพอเพียงเกี่ยวข้าวเฮ้ 4 กรัมเห็นไหม ให้ได้6 กรัมแล้วนี่